อีกแล้วนะ
สวัสดีครับวันนี้กับผมมายโรนินนะครับเพื่อน วันนี้ผมก็ ไม่รู้ว่าผมสั่งอะไรไปนะครับ แล้วก็ผมจะมาเกะกล่องนะครับเพื่อนตอนนี้ก็เราก็เริ่มมาเกะกันเลยนะครับ
อันนี้ล้วนๆแต่ง
สดๆร้อนๆจากห้องเรียนเลยนะครับเพื่อน ผมก็สั่งของเยอะนะครับช่วงนี้เพราะว่าสั่งบางครั้งก็สั่งให้เพื่อนนะครับแล้วก็สั่งให้ใครไม่รู้ ลืมตัวนะ
ถ่ายหน้าถ่ายหน้า
ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะตอนนี้เราก็มาดูใกล้ๆกันนะครับ
ได้ถ่ายหน้าถ่ายหน้า
ผมว่าน่าจะเป็นปืน A16 อะ
No.
ให้ตายเถิดพระเจ้านี่มันคืออะไรไม่รู้นะครับเพื่อน
ซีดี
ตายเถิด
คิดอะไร
โดมี่แคท
เออเดี๋ยว
มันคืออะไรวะโดมี่แคท เอา
เนี่ยเออ
อ๋อเคสโทรศัพท์ครับเพื่อนให้ตายเถิดพระเจ้า
อ๋อหนึ่งใจตอนนี้นะ
ไอ้ที่ก็ได้ก็ตี
เออเป็นผู้ชายเอาแบบหวานเบวอะ
เคสโทรศัพท์ ให้ตายเถอะโคตรสวยนะครับเพื่อน
นี่เก็บบอกความนะเพื่อใจป่ะ ก็ละงึดเลยเอ๊ะแต่ไม่ชัวร์นึกเหรอ
ให้ตายเถอะอันนี้มันคืออะไรเนี่ย ไม่ถูกกับโทรศัพท์กูไหมเนี่ยเอาไม่ถูกครับ
รุ่นเดียวกัน
นี่นะครับเพื่อนอันนี้คือเคสโทรศัพท์นะครับทั้งราคา
ก็เตรียมไปแล้วที เพื่อนกันเพื่อนกี่ไปแล้ว
ก็180เท่าไหร่วะ126 บาทนะครับเพื่อน
เพื่อนกี่ไปแล้ว
คนไหนที่ชอบก็ไปทำได้นะครับนี่คือ vivo Y91C นะครับเพื่อนยี่ห้อนี้นะครับแล้วก็ ทำไป
จะแค่
รุ่นเต้าอย่าง
นี่ก็แค่นี้ครับเพื่อนคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ อะไรก็ให้พวกเราด้วย